สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบ้านน็อคดาวน์ช่างต้อมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
นะครับเดี๋ยวพามา
วันนี้พามาชมบ้านครับเฮ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวพามาชม เดี๋ยวพามาชมโครงสร้างบ้านนะครับ โครงสร้างบ้านน็อคดาวน์ ครับ หลังนี้
ดึง ดึง
หลังนี้จะกว้าง
ดึง
ตัวตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาชมครับ
ดึง
ตัวบ้านจะกว้างสามเมตรครึ่งยาว
เอ๊ะ
เจ็ดเมตรครึ่งนะครับแล้วก็ ตัวระเบียงก็สามเมตรครึ่ง คูณเจ็ดเมตรครึ่งนะครับ อันนี้ตัวระเบียงจะมีสองสองท่อนนะครับไอ ส่วนส่วนนี้ก็ สองเมตรครึ่งคูณเจ็ดเมตรครึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ อันนี้ลอดเราใช้ความถี่ก็ สี่สิบห้าเซนนะครับความถี่ของลอด ของพาร์ท
อะไร
นะครับเดี๋ยวพามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาชมกันครับ ตอนนี้ก็ตีจันชันตีแปรแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู เสที่ทางร้านใช้ก็ นิ้วครึ่งแปดนะครับเนี่ยครับ ครึ่งแปดนะครับเนี่ย อันนี้เราจะเป็นไม้เก่านะครับมันก็จะเป็นมีรอยตะปูรอยตำหนิหน่อยนะครับ เพราะว่าทางร้านจะใช้ไม้เก่าหมดเลย นี้ลองสร้างบนนะนะครับเดี๋ยวน้องแพทก็การันตี นะครับ จะพามาชมนะครับ เนี่ยครับ สีด้านล่างทางร้านเราจะใช้ยาวตลอดเลยนะครับเนี่ยครับ พาชมนะครับ พาทุกท่านมาชมกัน หลังนี้ก็ของลูกค้าทางนครปฐมนะครับของ ของน้องเดียวกับน้องสายนะครับ ช่วงนี้ทางร้านก็ออเดอร์ก็ เต็มครับนะครับเราเคลียร์งานเก่าๆยังไม่หมดเลยนะครับ ก็เนี่ยครับเสาทางร้านก็จะใช้ เสา หน้าหกนะครับแต่ก็พอเราใส่แต่งไปก็มันก็เหลือ
โอ
หกหย่อนๆนะครับเนี่ยครับ
อ๋อดูนี่
เสาเนี่ยครับ
ดูนี่ดิ
โอเคครับพามาชมกัน หลังนี้ ความกว้างของมันทั้งหมดเลยจะเป็นเก้าเมตรครึ่งคูณเจ็ดเมตรครึ่งนะครับ ครับ เสาก็ สิบสองต้นนะครับนี่นะครับ ชม งานให้ดู อันนี้ตัวบันได ลูกค้าเขาเอาไว้ข้างในนะครับนี่จะเป็นช่องบันได นี่เป็นช่องบันได ตอนนี้จะเอาไปไปยกสูง ยกสูง แล้วก็จะทำบันไดอยู่ข้างใน ในตัวบ้านนะครับ บันไดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นชานพักเนี่ยเป็นชานพักอย่างเงี้ย ชานพักครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่ก็ให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับว่าที่ทางร้าน จะทำยังไงนะครับว่า ไม้จริงหรือเปล่าหรือยังไงครับก็จะเอา ให้ ทุกท่านให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ หลังนี้จะเป็นสามห้องนะครับ เดี๋ยวเราดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ จะให้ชมกัน ไอ้ตัวนี้ตัวนี้สีด้านนอกตัวนี้ก็จะเป็น สองหกนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นสองหกนะครับ ลอดก็ที่ความห่างก็ประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับ นะครับ อันนี้นี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นด้านนอก ชันชันพักจะเป็น ด้านนอกจะเป็นชันพักต่ำครับเนี่ยครับ นี่นะครับ เราจะลดชั้นอย่างนี้ เวลาฝนตกมาจะได้ไม่สาดเข้านะครับ ครับ ครับนะครับ ให้ดูกัน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบอะไรก็ติดต่อมาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก นะครับ เบอร์ผมเองครับ ช่างต้อมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ